สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือน เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ อาจจะมีข้อผิดพลาด ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะ ไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์อยากจะเข้ามาดูก็ดูได้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางของชีวิต เอาละครับนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีกันย์ในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร เรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคมีอะไรบ้าง มีแนวทางชีวิตอย่างไร ดีหรือไม่ดี จุดเด่นคืออะไร จุดที่เป็นปัญหาคืออะไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง นั่นคือเรื่องของ การงานการดำเนินชีวิตนะครับ เส้นทางการงานจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือปัญหานะครับ มาก่อน นั่นคือสิ่งที่แนวทางว่าท่านจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีคนบางคน มาสร้างความเดือดร้อน มาสร้างปัญหาให้กับท่าน ในเรื่องของการงานจะเกิดข้อผิดพลาด เกิดความไม่ถูกต้อง เกิดความเสียหาย อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องของปัญหาการดำเนินชีวิต มีเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาทตามมา ซึ่งพี่น้องชาวราศีกันย์นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฟังก่อนดูก่อนว่าต้องระวังอะไรนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานเป็นหกเหรียญ เรื่องของ การเงินมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ นั่นก็เป็นรูปแบบของการดำเนินชีวิต ท่านจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ เงินสะพัด เงินคล่องใช้จ่ายแบบสบายๆ และบางทีท่านก็อาจจะเป็นสะพานของการเงินด้วย ได้มาจับจ่ายใช้สอยออกไปแบ่งปันคนอื่น สร้างบุญสร้างกุศล ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ในด้านของการดำเนินชีวิตที่มีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับ เป็นราชินีดาบนะครับ เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหา และเรื่องของสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับเมษายนท่านมีจุดเด่น ในเรื่องของความกล้าความมั่นใจความมั่นคง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะมากด้วยนี่เป็นลักษณะพิเศษ ท่านจะรับผิดชอบงานรับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้แก้ไขตัดสินใจอะไรรวดเร็วเป็นพิเศษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องยึดหลักในเหตุและผลความเชื่อมั่นนั้นดีแต่ต้องมีเหตุผลควบคู่กันไปด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนั่นคือเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าจับตามองหรือไม่มาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือสิบดาบ สิบดาบจริงๆคือปัญหา สุขภาพไม่ดี สำหรับชาวราศีกันนะครับในเดือนเมษายนรู้ก่อนฟังไว้ก่อนว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพ นั่นเพราะว่าท่านมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเข้ารับการรักษาหรืออะไรก็ตามนะครับพลาดโอกาสอื่นๆตามมาเพราะว่าปัญหาสุขภาพ ก็เป็นไปได้ต้องระมัดระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินก็เป็น ราชา ดาบนะครับนี่ก็เป็นนกลไกของวิธีการด้วยแก้ไขปัญหา หนักแน่นมั่นคงถึงจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามนะครับก็ยังอยู่ในช่วงสถานะที่ท่านยังสามารถจัดการปัญหาได้โดยเฉพาะปัญหาของการเงินนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นชาริออตนะครับเป็นเส้นทางดวงของการเดินทางนักรบนักต่อสู้การเปลี่ยนแปลงความเข้มแข็งของชีวิต อันนี้เป็นองค์ประกอบในช่วงเดือนเมษายนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการดำเนินชีวิตและเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับอาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดไปไกลๆต่างประเทศมีแนวทางที่จะต้อง สู้กับชีวิตพอสมควรนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นเพื่อการงานการเงินที่จะตามมานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สาม นั่นคือเรื่องของความรักครอบครัวสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือน เมษายนนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือสิบไม้เท้า เรื่องของงานนะครับงานเชื่อมโยงกับครอบครัวความรักได้อย่างไรบทบาทหน้าที่ของผู้นำครอบครัว งานเด่นขึ้น ได้รับผิดชอบงานใหญ่งานสำคัญสำคัญเป็นตำแหน่งใหม่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ก็จะมีงานใหญ่ๆเข้ามานั่นคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่น่าจับตามองนะครับเป็นภาระเป็นหน้าที่อาจจะไม่ได้มองไปถึงเรื่องของการที่จะอยู่ด้วยกันในช่วงเทศกาลอะไรมากนักนะครับมองไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ของการงานมากกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชา เหรียญนะครับนี่คือความ มั่นคงในเรื่องของความรักครอบครัวนะครับก็ยังมีโอกาสมีครอบครัวมีความเป็นผู้นำบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีและที่สำคัญนะครับคือยังมีความมั่นคงที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับในเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของความรักเป็น The Fool นะครับก็มีบรรยากาศของการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวเข้ามามากพอสมควรในช่วงเมษายนนี้นะครับบางคน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วย อาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ได้นะครับหรือไม่ก็จะมี ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับความรักก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สี่นะครับที่สี่คือเรื่องของอุปสรรค เรื่องของปัญหาเรื่องของการแก้ไข และก็เรื่องของแนวทางชีวิตว่าจริงๆแล้ว อนาคตจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือเก้าดาบ เก้าดาบคือความเครียดเพราะว่าท่านสะสมปัญหามาหลายๆเรื่องต้องกำลังแก้ไข ต้องเกิดเรื่องราวที่ชวนให้หวั่นไหวมีความรู้สึกที่ไม่ดีมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้คราวคราวที่มาถึงก็มักจะไม่เป็นเรื่องดีเกิดผลกระทบต่อปัญหาภายในนะครับไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกายร่างกายมีปัญหาจิตใจหวั่นไหวเหล่านี้ก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขด้วยคำว่าหนักแน่นมั่นคงและก็จริงใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็น Empress นะครับนี่ดวงจักรพรรดินีนะครับมาตรงจุดนี้นั่นหมายความว่า ทางออก ทางเดินของชาวราศีกันย์ มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ มีโอกาสที่จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานเรื่องการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะครับนี่คือโอกาสยังมีนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคการงานจะเด่นขึ้นสุภาพสตรีชาวราศี กันย์ เด่นในเรื่องของรายได้การเงินมั่นคงความรักรับทรัพย์จำนวนมากๆเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีความสมบูรณ์มั่นคงแม้ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วท่านจะผ่านปัญหาแล้วพบกับความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคแนวทางการแก้ไขนะครับเป็น Judgment Judgment คือโอกาสคือการที่ท่านจะได้รับเรื่องราวดีๆได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญกุศลส่งเสริมมาเต็มที่ ทำให้ท่านผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในช่วงเดือนเมษายนนี้ได้นะครับ การงานที่รอท่านมีโอกาสได้งานทำรอข่าวเกี่ยวกับการงานท่านก็จะได้รับข่าวดีๆฟังแล้วชื่นใจ เปลี่ยนงานได้โอกาสใหม่ๆทำสัญญาเจรจาตกลงการงานใหม่ๆแก้ไขปัญหาของการงานผ่านพ้น เรื่องการเงินก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์มีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมความรักเริ่มดีขึ้นลงตัวนะครับเหมือนว่าท่านเจอคู่แท้เจอเรื่องของคนที่มาจากปุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสมบูรณ์ท่านสร้างบุญกุศลใดๆก็จะได้รับอานิสงส์คุณงามความดีของบุญกุศลนั้นนะครับหลายๆคนก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านมีโอกาสจะได้รับผลนะครับมีโชคใหญ่มีโอกาสดีขึ้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเป็นสามเหรียญยังมีโอกาส ในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับมีซิกเซนส์สัมผัสพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งจะส่งให้ชาวราศีกันย์ได้รับเงินมีเงินสะพัดเงินคล่องเงินเข้าตลอดงานเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันและก็ได้รับเงินตลอดทั้งเดือนครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม้ว่าท่านจะเริ่มต้นเดือนด้วยปัญหาด้วยเรื่องราวที่ไม่ดีด้วยความเครียดปัญหาโน่นนี่นั่นต่างๆเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ท่านจะผ่านอุปสรรค มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบพลิกชีวิตได้มีบุญวาสนาดีส่งเสริมแล้วก็โชคลาภตามเข้ามาเรื่องของอานิสงส์เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับพรวิเศษมีโอกาสดีๆเรื่องการงานการเงินความรักจะเปลี่ยนแปลงจะมีความมั่นคงขึ้นจะมีความสมบูรณ์ที่ดีมากๆนะครับรับเงินจำนวนมากโชคลาภก้อนใหญ่ชีวิตดีขึ้นมั่นคงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่ามองข้ามปัญหาปัญหาแรกๆคือจากคนที่อาจจะมาสร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายสร้างความสับสนกับท่านต้องระวังนะครับปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังในช่วงเดือนเมษายนนะครับไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวสังสรรค์หรือทำอะไรก็ตามก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดจากตัวท่านและปัจจัยภายนอกเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างอาจจะส่งผลกระทบต่อวิธีการดำเนินชีวิตทำให้เกิดความไม่ปกติได้มีความวิตกมีความกังวลมีความหวาดกลัวได้นั่นอยู่ในเกณฑ์ที่ท่านอาจจะเจอแต่ต้องระวังซึ่งทั้งหลายทั้งปวงดวงท่านเด่นมีโอกาสจะได้พบความสำเร็จผ่านอุปสรรคได้แต่ขอให้ไม่ควรประมาทนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีกันย์มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับมีเหตุมีปัจจัยมีแนวทางอย่างไรบ้าง ก็ได้บอกเล่าสู่กันฟังพอสมควรนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับ